สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะมีหลายกล่องเลย ก็อันนี้เป็น เอ่อ จีเวล ปกพี่แทอิลนะคะ ที่ เราร่วมแบบดันยอดใช่ไหมคะอืม ก็ส่งมาถึงแล้ว แล้วก็ ข้างล่างเป็นตุ๊กตา ตุ๊กตาเฉินเลอร์กับแจมิน ที่มันเป็นอะไรสักอย่าง <laughs> นั่นแหละค่ะ เออ อีกอันนึงไม่รู้จำไม่ได้อะไร <laughs> โอเคเราจะมาเริ่มแกะอันนี้ก่อน จีเวล เฮ้ยรู้สึกแบบต้องกลับมาลุ้นอีกรอบนึง เราควรเอาการ์ดพี่แทอิลมาเรียกไหม พี่แทอิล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  อุ้ยสติกเกอร์แทอิล อุ้ย โดยองโดยองมาหาด้วยอ่ะ มากับพี่แทอิลอันนี้ก็ได้พี่แทอิลน่ารัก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  แล้วก็จะกลับด้านปกเหมือนเดิม สุดหล่อของเรา ไปค่ะ โดยองอ่ะไม่คิดว่าโดยองจะมาจริงๆโห เอาอันนี้ดีกว่าอันนี้อันนี้อะไรสักอย่างไม่รู้อะจำไม่ได้ แลกเหรออันที่ไปแลกแลกอะไรอ่ะ อืม นี่คืออะไรนะ อุ้ยพี่โซมี่น่ารักจุง อ๋ออันคือเอาถุงอันนี้มันเป็นโฮโลใช่ไหม <laughs> ก็ว่าแบบเออโฮโลแกรมด้วยอ่ะ <laughs> น่ารัก สุดท้าย ตุ๊กตาของเรา เฮ้ยสติกเกอร์น่ารักอ่ะ เป็นแบบวิงวิงจังเลยอ่ะ เหมือนกันใช่ไหม น่ารักจุง น่ารัก น่ารักน่ารักน่ารัก น่ารัก ไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากน่ารัก นั่น นั่น แต่ว่าตอนนี้กลมจี๊ดไม่อยู่อ่ะ กลมจี๊ดไม่อยู่ แล้วเราควรเอาออกมาจากกล่อง ใช่ป่ะ นั้น อุ้ยน่ารักน่ารักจังสีดำ นี่เรามาใส่ชุดนี้ดีกว่า ไอ้ นั่นเลย หางน่ารักอ่ะ นอนขนร่วง น่ารักโอ้ยโบ โบเบล ยัดยากมาก เข้าแล้ว นั้น นั้น อ๋ออันนี้คือเสื้อเหรอ น่ารักจุงเก็บไว้ไม่ใส่ ฝากหมวกน้องด้วย น่ารัก น่ารักจุง หันไหมไหม นี่ก็มีหูตรงนี้แล้วนะ นั่นเลิกอยู่ในกล่อง แล้วมีนันนู่ นันเหลิน แต่ว่าน้องจี๊ดไม่อยู่น้องจี๊ดน้องจี๊ดอยู่อีกที่หนึ่ง น่ารักน่ารักน่ารัก น่ารักก็จะจบไปด้วยความน่ารักของน้อง น่ารักลูกคนใหม่สองคนน่ารัก บ๊ายบาย